สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
พบกับ Pronto Denim Super Review นะครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเราย้ายสถานที่ถ่ายเป็นไงฮะ
ครับ
ดูเจ๋งไหม
ฮะดูแบบมาไม่เหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ
แล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมีแบรนด์ใหม่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักฮะแบรนด์อะไรครับผม
ชื่อว่าแบรนด์ Rising Sun and Co นะครับ
แบรนด์นี้นะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะฮะแต่บางคนที่ยังไม่รู้จักลองไปดูประวัติความเป็นมาของแบรนด์นี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
ครับ Rising Sun and Co นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นในอุตสาหกรรม Fashion สำหรับสุภาพบุรุษนะครับก่อตั้งโดยคุณไมค์โฮดิสนะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากยุคเฟื่องฟูของ Fashion สไตล์ workwear ในอเมริกานะครับเป้าหมายของเขาคือการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายที่ผลิตจากผ้ายีนให้ออกมายอดเยี่ยมโดยคำนึงถึงการสวมใส่และอยู่เหนือกาลเวลาครับและเพื่อให้ถึงเป้าหมายเขาได้ร่วมงานกับช่างฝีมือเยี่ยมที่ใส่ใจในรายละเอียดในการผลิตบวกกับการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพเยี่ยมจนถึงปัจจุบันนอกจาก Collection ของยีนแล้วยังได้ต่อยอดไปสู่การผลิตรองเท้าบูทเสื้อสูทหมวกและอื่นๆอีกมากมายครับ
เป็นไงฮะต้องบอกได้คำเดียวนะฮะว่าสุดยอดจริงครับสำหรับแบรนด์นี้แล้ววันนี้นะฮะเรามีสินค้าอะไรบ้างที่เข้ามาในร้านของเราฮะลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ครับเราลองมาดูอย่างแรกเลยดีกว่าฮะหมวกนะครับผม
ครับ ฮะ
หมวกตัวนี้น่าจะเป็นทรง New Boy นะฮะที่กำลังได้รับความนิยมเลยนะฮะ
ครับ ใช่แบบ Vintage หน่อยๆนะครับ
ตัวนี้จะเป็นยีนใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นผ้ายีนแล้วเป็นผ้าริมด้วยนะครับถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นผ้าริมเนี่ยข้างในและข้างในก็จะบุด้วยผ้าแชมเบรอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ไหนฮะ แล้วก็ระบุเลยนะฮะว่า Make in USA นะครับ
ใช่
แล้วตรงนี้ตัวนี้จะเป็นกระดุมด้วยนะฮะ ก็อยากใส่ก็ได้นะฮะไม่ใส่ก็ได้ ตัวต่อไปฮะอันนี้ชื่อรุ่นเลยครับ
Conductor hat ครับ
ยังไงฮะใส่แล้วแบบ
ไม่ใช่ฮะมันจะเป็นทรงของเขาชื่อทรงของเขาแล้วก็เขาเรียกผ้าสไตล์
บรรเลง
hickory
อ๋อฮิคอรี่ฮะ
นะฮะ ก็คือใช้ผ้าแบบอย่างเงี้ยฮะเป็นลาย ค่อนข้างสวยทีเดียวแล้วข้างบนนี้จะเป็นผ้าแบบชิ้นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มา
แล้วนี่ฮะโลโก้นะฮะ ตัวต่อไปฮะ อันนี้จะเป็นผ้าดักป่ะครับ
อันนี้ใช่ครับ เป็นผ้า duck cotton หรือว่าเป็น canvas ที่เรารู้จักกันนะครับ
อันนี้ชื่อทรงอะไรฮะ
Machinist ครับ Machinist Cap
อยากรู้นะฮะว่าใส่มาเป็นไงฮะใส่มาเหมือนที่คนนี้ใส่อยู่นะฮะ
นี่เลย แอบพลิกมาใส่เล่นนิดนึงนะครับ นี่ข้างในก็มีการเย็บรอบด้วยผ้า canvas อีกเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นคนละสีกันจะเล่นสีนะครับ
พวกนี้ก็นี่ฮะด้านหลังจะมีกระดุมด้วยนะครับ
แล้วก็มีเป็นเย็บแบบเขาเรียกอะไรตาไก่ด้วย เป็นรูระบายอากาศนะครับ รอบ
เสื้อยืดฮะ
เสื้อยืด นะ นี่ก็ชื่อรุ่นก็ตามลายเลยนะฮะ
ว่า
Cutting Edge
รายละเอียดของลวดลายนี่ดู Vintage มากเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเนื้อผ้าเนี่ยบางนะฮะถ้าทางใส่สบายนะครับกับบ้านเรา
ใช่ ผมชอบมากนะฮะ
เป็น 100% cotton นะครับ การเย็บตรงคอนี่แน่นหนามากเลยนะฮะ
ครับ
เสื้อยืดตัวต่อไปฮะ ลายที่ผมชอบมากเลยนะฮะ
Flying Iron
เตารีดบินนะ แล้วพวกเสื้อยืดเนี่ยจะมี
<laughs>
detail ตรงแขนนะฮะ
อ๋อ
ด้านไหนฮะ
นี่ครับตรงนี้
นี่ฮะเป็นสัญลักษณ์ Rising Sun นะฮะเหมือนพระอาทิตย์
มันดูเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ
ใช่ฮะ
คือเล็กๆน้อยๆก็เอานะฮะ
นะฮะได้คือมันแข่งกันที่รายละเอียดนะฮะ
ครับ อันนี้แบบเหมือนเป็นเหมือนพิมพ์ลายพิมพ์แบงก์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ชื่อรุ่นอะไรฮะ
Reliable ครับ Reliable
รายละเอียดของแบรนด์นี้อาจจะดูแบบง่ายๆนะแต่รายละเอียดเยอะจริงๆนะฮะ
ครับ สวยครับ สวย ดู Vintage มากเลยนะครับ
ผ้านี่ใส่สบายแน่นอนนะฮะและแน่นอนฮะก็ต้องมีลาย
ครับ
ครับผม ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ถือว่าเป็นตัวดังของแบรนด์นี้เลยนะครับ
ต้อง เพราะว่าถ้าพูดถึง Rising Sun เนี่ย ส่วนใหญ่นึกภาพออกเนี่ย เป็นเวสตัวนี้เลยนะครับ
ก็จะเป็นผ้าดักนะฮะแคนวาสจะเป็นริมนะฮะ
ครับ
ของรายละเอียดนี่ก็มีกระเป๋า
กระเป๋านี่ และนี่เลยที่โดดเด่นมาก
ไงฮะ
กระเป๋าตรงนี้ ล้วงได้แบบ
อันน่ะ
ลึกมากนะฮะ สองข้างเลยนะครับ ลึกมากแบบเก็บของอะไรนี่
ด้านในเป็นไงฮะ
จะมีกระเป๋ารับซ่อนไว้ด้วยนะฮะ นี่
ข้างในก็เป็นแชมเบ้ป่ะฮะ
ผ้าแชมเบ้ใช่ครับ เป็นผ้าแชมเบ้เย็บบุไว้ข้างใน แล้วก็มีกระเป๋า เป็นผ้าริมนะฮะ ลองดูเนี่ย สังเกตเห็น
ด้านหลังก็สวยงามครับผม
มีสายเบลต์ด้วย
เป็นริมด้วยนะฮะ
ครับ
เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆครับตัวนี้
Outdoor Vest
ต่อไปนี่นะฮะ
นี่อันตัวนี้ก็เรียกว่าดังเหมือนกัน เป็น Cuttleman
แจ็คเก็ต นะฮะ
Jacket นะครับ
โหจะสังเกตแบรนด์นี้นะฮะใช้ผ้าริมแบบไม่มีกลัวเปลืองเลยนะฮะ
ครับ คือโชว์ได้เป็นโชว์ว่างั้นแบบ
ริมรอบปกเลยนะฮะ ด้านใน
ริม รายละเอียดคือเขาจะโดดเด่นผมรู้สึกว่าไอ้พวก shape พวก curve อะไรพวกเนี้ยเขาจะโดดเด่นในการใช้มากกับแบรนด์
ฮะ
Rising Sun นี้นะครับ ข้างหลังก็มีสาย belt เหมือนกัน
สวยงามมากฮะ
ครับ
ฮะต่อไปนะฮะจะเป็นเข็มขัดนะครับผม นี่หัวทองเหลืองเลยนะครับ
ครับ Reliable นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ
มีตัว
ตัว R
R ด้วยนะฮะข้างในนี่ก็ตีโลโก้แบรนด์มานะฮะ
ครับ
Made in US สีนี่ก็เรียกว่าแบบ แทนมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
สวยมาเลย ไม่ต้องมานั่งปั้นกันเสียเวลา
หัวทองเหลืองนะฮะหมุดทองเหลืองครับ
ครับ
รุ่นนี้นี่ก็ดังเหมือนกันนะฮะ
ครับ จอยเตอร์
ยังไงมันจอยกันยังไงฮะ
เนี่ยฮะ คือมันจะเป็นหนังแบบ1 2 3 4 5 ส่วนเลยนะครับ เอามาต่อกัน
แล้วหมุดที่ใช้ก็จะเป็นทองเหลืองนะฮะ
ครับ
ข้างในก็ตีตาฮะหัวตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ
ทีเดียว แปดเหลี่ยมด้วย
ทองเหลืองเลยนะฮะ
ครับ
ต่อไปฮะ
ตรงนี้
ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะยีน
ครับอันนี้คือจะเป็นรุ่นชื่อว่ารุ่น Rocker นะฮะ
ตรงจะค่อนข้างถูกใจคนบ้านเราเลยฮะข้างล่างนี่เล็กมากเลยนะฮะ
ตรงจะ ใช่ครับ
ส่วน detail นี่ฮะ ข้างในก็เป็นผ้าดักนะฮะ
ส่วนหนึ่งมันช่วยกันไม่ให้แบบ เอวขยายหรือหดจนเกินไป ก็คือเนี่ยเขาจะเย็บรอบมาให้เลยนะครับ
แล้วการเขียนไซส์นี่เหมือนเอาปากกามาเขียนเลยนะฮะ
จริงๆนะฮะ detail พวกนี้สวยมากเลยการออกแบบทั้งลายเอยอะไรเอยแบบมันดูแบบ Vintage อะครับผมกระดุมนี้ก็เก่ามาเลยนะฮะ
การตัดเย็บนี่ค่อนข้างเนียบเลยนะฮะ
ครับ นี่เป็น signature ของเขาที่ต้องมี curve มี
แล้วที่ถ้าสังเกตตรงกระเป๋านี่คือแบบใช้ผ้า2ชิ้นนะฮะ
แหลมๆอะไรหน่อย ใช่ 2ชิ้นครับ ตัวนี้ก็
ตัดมุมนะฮะ
มีริมเหมือนกันนะฮะ เป็นริมขาวเลยนะครับ
ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 14 ออนซ์ครับ
และนี่คือการ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะที่ชอบขัดเย็บให้มันเป็นอย่างนี้นะ
เกินนิดนึง
ฮะ ตัวนี้พวกนี้เป็นซันฟลายนะฮะใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องทำการแช่ใดๆ
ใส่ได้เลย ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่ารุ่น Superior นะครับ
นี่ฮะรายละเอียดที่มันแตกต่างกันนะฮะก็คือจะมีลายตรงกระเป๋านะฮะ
มี ใช่ครับ
ด้านขวานะครับ
ซึ่งแบบสีแบบนี้แน่นอนเลยใส่จนเฟดแล้วก็จะ
เด่นขึ้นมาฮะนี่ทรงอะไรฮะ
ชัด เป็นทรง straight fit นะครับ
กระบอกเล็กฮะ
ครับ แล้วก็
รายละเอียดข้างในก็ใช่ฮะ
ละเอียดเหมือนกัน เย็บด้วยผ้า duck cotton นะครับ
โลโก้ฮะ
ลายพิมพ์นะฮะ
นี่เลยฮะ ใครฮะอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
ประชาธิปไตย
ไม่ใช่แม่ ดูไปแถวนั้นทำไมล่ะ
เอาไม่รู้ฮะ
อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพโอ้โห
อ๋อฮะ รายละเอียดของมันก็จะเย็บตรงนี้นะฮะเหมือนก็ตรงกระเป๋าข้างหลังแบรนด์นี้นี่
ครับ
detail เยอะจริงๆฮะ
ใช่
และที่สำ
ตัวนี้นี่ริมมีริมเหมือนกัน
ริมเหรอฮะ
ฮะอันนี้จะเป็นริมสีดำนะครับ เป็นริมดำ
ครับมาถึงตัวต่อไปเลยฮะ
ครับ
นี่ของหนักฮะ
เป็นบูทนะฮะชื่อรุ่นว่า Lineman
Lineman ช่างไฟเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
รายละเอียดของบูทตัวนี้เนี่ย detail ค่อนข้างเยอะฮะสังเกตนะฮะนี่จะเป็นไม้นะฮะและเป็นขัดการขัดมาอย่างดีเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนพื้นนี่ยี่ห้ออะไรฮะ
แคทพาวนะครับเป็นส้นรองเท้าชื่อดังที่แบบนิยมใช้กันในแบรนด์ที่แบบเน้นคุณภาพนะครับแล้วก็หนัง
แล้วส่วนของหนังเป็นหนังอะไรฮะ
เป็นหนังวัวจากประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ค่อนข้างดีนิ่มทีเดียวจากที่ได้ลองจับดูแล้วนะครับ
นี่ดูแบบ workwear แบบเนียบมากเลยนะฮะ
ใช่จะดูแบบหรูๆหน่อย
ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะเรามีเข้ามาด้วยกัน2สีนะฮะ
ครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาล
ครับผมพวกนี้ยิ่งเก่ายิ่งสวยนะฮะ
ครับ
แล้วพวกหมุดเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับ
แล้วก็ตัวบนนี้จะเป็นแบบที่เกี่ยว ใช้
จะได้ใส่ได้ง่ายนะฮะ
ใส่ง่ายครับ
เรียกว่า วันนี้นะฮะเรานำแบรนด์นี้เข้ามานี้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะฮะ
ใช่ครับหรือว่าถ้า สนใจแบรนด์นี้จริงๆเนี่ยคือคุณเข้ามาที่ร้าน Pronto คุณได้แบบทั้งชุดจัดเต็มไปได้เลย
คือใครนะฮะที่ชอบงานแบบ American workwear แบบต้นตำรับผลิตที่
ครับ
US เลยนี่ต้องแบรนด์นี้เลยฮะ Rising Sun นะฮะและถ้าเกิดชอบไงฮะเขาเข้าไปดูในร้านได้เลยนะฮะ
ใช่ ฮะก็เข้าแล้วทุกสาขา
ครับผม
ก็ยังไงก็พบกันได้แล้ววันนี้เราก็ต้อง
ร้อนมากเลยฮะไปก่อนแล้วฮะ
ฮะ ขอไปอาบน้ำกันก่อนแล้วกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ